วันนี้เราจะมาปลูกข้าวโพดญี่ปุ่นนะคะ เขาบอกว่าพันธุ์นี้กินสดๆได้เลย แต่ถ้าอยากอร่อยก็เอาไปปิ้งได้นะคะ แต่ไม่แนะนำว่าให้ต้มนะคะ เดี๋ยวดูว่ามีกี่เม็ด เยอะอยู่นะ
อืมเยอะอยู่เนี่ย
เออ เก็บไว้ปลูกหรือปลูกหมดเลย
หมดเลย
อ๋อเหรอ โอเค ตามสะดวก
เดี๋ยววันนี้จะพาหนูน้อยไปปลูกข้าวโพดกันนะคะ อ่าโอเค หนูน้อยเตรียมพร้อมนะคะ
ครับผม
ไปอืม
ว่าอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ
อืม
แม่ฉันปลูกแม่ฉันใช้เท้าเหยียบด้วย
อืม
ระหว่างการขุดดินเราก็พบว่าทับทิมของเรามีเม็ดขึ้นนะคะ แต่เราต้องเอาผลมันออกนะคะ เพราะว่าให้เลี้ยงลำต้นให้แข็งแรงก่อนนะ แล้วถึงจะมีลูกนะจ๊ะเด็กๆ นี่ดูกันนะคะ ต้นนี้ก็ออกนะคะ ก็ต้องเด็ดเหมือนกันนี่คือข้าวโพดนะคะที่เราปลูกหลุมละสามเม็ดนะคะ ก็งอกมาหนึ่ง สอง แล้วก็สามค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเอาหญ้าออกนะคะ ได้เวลาทำสวนแล้วค่ะ เราจะทำลายหญ้าเวิ้งนี้นะคะ ค่ะ เราถักหญ้าแล้วนะคะ เพื่อข้าวโพดของเรานั่นเองเดี๋ยวเราจะมาเอาหญ้าออกให้ต้นข้าวโพดกันนะคะทุกคน